ครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชามกะลา ปตท.โคกงามนะอำเภอเป็นเส้นทางระหว่างอำเภอ ด่านซ้ายกับอำเภอภูเรือนะครับ ถ้าไปภูเรือก็อีกประมาณสัก ยี่สิบกิโลนะ อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเดี๋ยวเรา แวะทานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้นะครับมีเมนูอะไรบ้างดูก่อนนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ชามกะลา Zeed ปตท.โคกงาม ก๋วยเตี๋ยวเรือ ต้มยำทะเลหม้อใหญ่สองร้อยห้าสิบบาท น่าทานมากนะครับนี่ครับเดี๋ยวดู ตอนนี้เราก็สั่งอาหาร ก๋วยเตี๋ยวเรือชามกะลา มีเมนูเยอะแยะเลยนะครับ ใครชอบอะไรก็เลือกกินได้ นี่ครับบรรยากาศภายในร้าน ตอนเช้าๆอาจคนอาจจะไม่เยอะเนาะ นะครับ ทานเกาเหลาข้าวเปล่า ตอนนี้เกาเหลาเนื้อเปื่อย มีเมนูเยอะแยะเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อใหญ่ชุดละร้อยเก้าสิบเก้า อ๋ออยากกินเป็นชุดก็ได้ครับ หรือว่ากินเป็น เป็นลวกจิ้ม ลวกหมูหมักมีเหลือง เมนูเยอะเลยนะครับ
ครับถ้าใครมีโอกาส แวะผ่านมาทางนี้ ก็ลองแวะชิมดูนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือ ชามกะลา Zeed ที่ปั๊มปตท.โคกงาม ครับรับรองว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ